ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ธรรมนูญ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ช่องเจ๊หมวยเบิกบานนะคะ วันนี้พามาเบิกบานเรื่องพระนะคะ พระวันนี้นะคะเป็นพระของศูนย์สมเด็จบารมีของอาจารย์ธรรมนูญนะคะ ซึ่งมีแต่พระสวยๆและมีแต่พระแท้เท่านั้นอาจารย์ถึงเล่นมาค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ท่านสมาชิก และ เอฟ ซี ตลอดทั้งท่านผู้ฟังผู้ชมครับ ผมบารมีพระสมเด็จธรรมนูญ ศูนย์อยู่ที่กมที่ห้า ตลาดนัดเครื่องบิน อำเภอเมือง ตำบลวังตะกูนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ พระสมเด็จที่ล้ำค่า หาไม่ได้นะฮะ สมเด็จ
เกต
ที่อธิษฐานจิตด้วยเจ้าพระคุณสมเด็จโตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังโค
ค่ะสมเด็จเกศบัวตูมนะคะ
สิตารามนะครับ ประวัติที่มาที่ไปนั้นก็ชัดเจนและแม่นยำนะ เป็นสมเด็จ วัดเกศบัวตูมนะครับ
เกศบัวตูม ค่ะ
ที่สวยงดงามตะการตามากนะครับ ถ้าใครไม่มีบุญไม่มีบารมีไม่มีวาสนานี้ หมดสิทธิ์เอาไปครอบครองและเป็นเจ้าของพระแท้ๆนะฮะ เนื้ออ่านะนะครับ ใครที่อยากได้พระแท้ๆแล้วก็หายากแล้ว แล้วเห็นแล้วก็เกิดความหลงไหลในความงดงามจริงๆเนี่ย ก็ต้องมาที่ร้านธรรมนูญนะฮะ เนื้อหาก็เต็มเปี่ยมนะ ความเก่าก็เต็มเปี่ยม มีความเป็นธรรมชาติก็เต็มเปี่ยม ทุกอย่างเต็มเปี่ยมหมดนะครับ งดงามมากนะครับ เราจะมาดูองค์ที่หนึ่งกันนะครับ
ค่ะที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชม
ดูด้านหน้านะครับ
คือสวยมาก
อ่าดูด้านข้างครับ ดูด้านหลังครับ
สวยมาก องค์ที่สองนะคะ
องค์ที่สอง ดูด้านหน้าครับ
ชอบองค์ไหนก็แคปได้เลยนะคะท่านผู้ชม ชอบชอบองค์หนึ่งองค์สององค์สามแคปได้เลยนะจ๊ะ
ดูด้านข้าง องค์ที่สามนะครับ
ด้านข้างด้านหลัง องค์ที่สี่นะคะ
องค์ที่สี่นะครับ สวยจริงๆอะไรมันสวยอย่างนี้ งดงามมากนะครับ ผ่านกาลเวลามาร้อยหกสิบปีขึ้นแล้วนะ สวย มากนะครับ หาไม่เจอนะ อ่ะ ต่อไปเป็นองค์ที่ เท่าไหร่ครับ
ที่หกค่ะ
องค์ที่หกครับ
ค่ะ
องค์ที่หกนะ
องค์ที่หกนะคะ
ดูดูด้านข้างนะครับ ดูด้านหน้า
องค์ที่เจ็ดนะคะท่านผู้ชม
องค์ที่เจ็ดแล้วนะครับ
ชอบองค์ไหนคือแคปได้เลยนะคะแล้วก็ติดต่อเลยนะคะ
ครับ
เบอร์โทรอาจารย์ธรรมนูญจะอยู่ใต้ลิงก์ทุกคลิปนะคะ
ครับ
แล้วก็ ใครงงก็ขอเบอร์จากหมวยได้เลยนะคะ
เป็นพระที่สวยงดงามตะการตามากนะครับพระที่ล้ำค่า หาไม่ได้ครับ ผ่าน มาก็ตก หกชั่วอายุคนแล้วนะ พระที่สวยงดงามเนี่ยฮะเราต่อไปเราจะมาดูกายภาพของเนื้อพระกันนะ
นี่นะคะ
มีพระแท้ๆเนี่ยมีเยิ้ม ฉ่ำ หรือว่าความเยิ้มความฉ่ำนี่ด้านนี่ด้านหน้านะครับที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ มีความเยิ้มฉ่ำเป็นธรรมชาตินะครับ นะทั้งเยิ้มทั้งฉ่ำ ความสวยงดงามดูนะโอ้โห อะไรมันสวยอย่างนี้เนี่ย มีมวลสารต่างๆที่ใส่ไว้ ดูนะ มันมันสวยอย่างนี้ดูนะ ดูดิครับดูสิครับเนี่ยฮะอย่างเนี้ย อย่างนี้ไม่สวยแล้วที่ไหนจะสวยล่ะครับเนี่ยฮะ ดูนะ อย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับ อย่างนี้ไม่สวยแล้วที่ไหนจะสวยแล้วครับดูนะ นะดูเลยครับสวยงดงามตะการตามีโอ้ยแขนซ้ายขึ้นเต็มองค์ไปหมดเลยนะ แขนซ้ายขึ้นนะฮะดูนะ เต็มองค์สวย มากนะครับเนี่ยฮะ คนเห็นแล้วก็จะเกิดความหลงไหลในความ เป็นพระแท้ จริงๆนะ เนี่ยดูฮะความสวยงดงามไม่มีบุญนี่ไม่มีบารมีนี่ไม่มีวาสนานี่หมดสิทธิ์เลยฮะที่จะเอา ไปครอบครองและเป็นเจ้าของพระที่สวยงดงามแบบนี้นะครับ ดูนะ ดูเลยครับ สวยจริงๆอะไรมันสวยอย่างนี้แขนซ้ายขึ้นดูนะ เห็นแล้วปลื้มใจนะฮะดู ขึ้นนะเต็มองค์ไปหมดเลยครับดูนะ เนี่ยดูเนี้ยทั้งหยกทั้งอัญมณี อัญมณีทั้งอะไรโอ้เต็มไปหมด สวยงดงามมากนะครับ คนที่มีบุญจริงๆไม่มีสิทธิ์จะได้ไปครอบครองเลยนะครับพระ สวยแบบนี้ฮะ ดู ดูเอา พระอะไรสวยอย่างนี้เอาเราจะมาดูด้านหลังกัน ด้านหลังอีกทีนึง พระเกศบัวตูมนะฮะ เนี่ยดูนี่ฮะ ดูความสวยนะฮะ นะ ดูนี่ฮะดูนะมวลสาร เนี่ยดูนะโอ้โหมวลสารเต็มไปหมดเลยฮะดูนะเนี่ยดูนี่ครับ มวลสารงดงามจริงๆดูฮะ คนไม่มีบุญไม่มีบารมีไม่มีวาสนานี้หมดสิทธิ์เอาไปครอบครองเลยนะครับ ถ้าไปตรวจกับยากุยกับ อาจารย์คม ไม่แท้นี่เอามาคืนผมเลย ผมให้คืนหมดแล้วครับเพราะพระผมเนี่ยเป็นพระแท้ ทันยุค ตรวจระดับโลก ผมผมผมไม่ตรวจนะฮะระดับนู้นระดับนี้ผมไม่ตรวจผมตรวจระดับโลกเลย พระผมเนี่ยนี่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 ซุ้มกอ ซุ้มกอกำแพง สวยจริงๆมีทั้งหยกมีทั้งอัญมณีมีทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยครับเป็นพระแท้สวยล้ำค่านะครับคนเห็นแล้วก็เกิดความหลงไหลนะเพราะมันสวยจริงๆครับ กายภาพของเนื้อพระอะไรมันสวยอย่างนี้นะครับ อ่า สวยจริงๆอะไรมันสวยอย่างนี้ครับ
เขาเขาขาวนี่คืออะไร
ฮะ
แคนไซต์เหรอ
แผ่นซ้ายขึ้นเต็มองค์หมดเลยครับ
อืม
นะ นะ เห็นของจริงๆอ่ะมาดูที่บ้านผมอ่ะท่านจะโอ้โห ตึงตาใจเลยครับเพราะมันสวยนะจึง
ใครที่อยากเข้ามาก็บอกนะคะแต่ต้องนัดอาจารย์ล่วงหน้านะคะหมวยต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่า
ได้ปะ อ่า ครับ ครับ
นัดอาจารย์ล่วงหน้าถ้าอยากเข้ามาชมเองนะคะ
ครับ
หรือใครชอบ อยากจะสั่งเลยก็จะส่งนะคะ
ครับจัดส่ง
ก็ในราคาที่ไม่แพง
จับต้องได้ครับ
ถูกที่สุดถูกที่สุดเพราะว่าตรวจสอบด้วยเครื่องที่มาตรฐานที่สุดนะคะ
ครับ ตรวจสอบด้วยเครื่องมาตรฐานระดับโลกครับ
ค่ะ
ระดับโลกนะครับ
ก็ถ้าชอบองค์ไหนก็ เบอร์โทรอยู่ใต้ลิงก์ทุกคลิปนะคะ
ระดับโลก
หรือไม่ก็ทักหมวยมาเลยค่ะ
ครับ
หน้าเฟซเลยก็ได้เฟซก็เจ๊เจ๊หมวยเบิกบานหน้าเฟซของอาจารย์ธรรมนูญก็อาจารย์ธรรมนูญค่ะเขียนเลยค่ะธรรมนูญสุขเกษมนะคะ
ครับ
จะได้ทักกันง่ายๆ
ครับ
ค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ